โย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  ครับ คือแคมเปญนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของการที่เราออกมาเดินเล่นในถนนเส้นนี้ Objective ของสิ่งนี้ก็คือการจีบผู้หญิงคนนี้ให้ได้ The whole story is about love at first sight ซึ่งเราจะมีอุปกรณ์ที่จะทำให้เราเชื่อมกับผู้หญิงคนนี้ได้ก็คือ ตัวหัวเว่ยสำคัญเลยนะเราอยากได้คนที่พูดคำว่าหัวเว่ยโนวา 3i ถ่ายอะไรก็สวยให้ชัดก่อน
หัวเว่ยโนวา 3i ถ่ายอะไรก็สวย
โอเคทีมเราเนี่ยเราต้องเลือกแค่คนเดียวยืนพื้นคนนี้น่าจะทำให้เราชนะแคมเปญได้แน่นอน เลียวตะ เอามา
พี่โทนี่
โอเคโอเคโอเค
Yeah, I'm serious. Yeah.
โอเค
เพราะไอ้น้องทำไมถ่ายอะไรก็สวย
เย้ เราของแปลกเข้าสู้ดิ ต้องเลียวตา
เพราะไอ้น้องทำไมถ่ายอะไรก็สวย
โอเค โดมปึ๊บถ่ายตัวเองอยู่ถือโทรศัพท์สวยๆนะ โดมอีกคนหนึ่งที่เรามองไว้แต่พอโดมได้ลองทำจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามีความแบบเบาไปนิดนึง เฮ้ยโดม smart be smart ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ you have to still like posture good posture attitude attitude your attitude
ผมแบบทำไม่ได้ because อันนี้มันแบบยากมาก มันแค่ long shot แล้วผมจะแบบก็ nervous แบบ ไม่น่าจะทำได้นะ
Act cool, you know, I'm so cool and keep going. ถ้าน้องเขาเข้าใจเขาจะทำมันได้ออกมาเป็นธรรมชาติมากมากกว่าที่จะมาแบบจำเอาอะเรายังไม่ อยากเสี่ยงเอาโดมเข้ามาใช้สิทธิ์นี้ หัวเว่ยโนวา 3i ถ่ายอะไรก็สวย นั่นคือแบบสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องราวนี้กติกาคือมีแค่4 take เราขอให้หมูหยองเป็นผู้ช่วยเรา
วันนี้หมูหยองมาในฐานะ Mentor Assistant ครับ
ปึ๊บ action ปึ๊บ
ชอบมาก คือหมูหยองก็แบบคอยจดคอยจดนี่นะ คุณต้องยืนตรงนี้นะ กลมๆนี่คือฝาท่อนะ คุณต้องเหยียบตรงนี้นะ เห็น รูปปั้นนี้ไหมต้องยืนประมาณนี้นะ มองไปที่ตรงนี้นะ คือแบบเป๊ะ
ต้องจำทุกรายละเอียด
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่านางเอกคือใคร แต่พอมาบนเรือนี่คือเหมือน นางฟ้าครับผมเล่นก็รู้สึกว่าเป็น special เป็นพระเอกอยู่ในเรื่องนี้อ่ะฟินมาก
ค่อยๆค่อยๆอ่ะมองหามองหาจริงมองจริงมองจริง เมื่อไหร่ที่เราได้มีโอกาสทำงานเป็นภาพเคลื่อนไหวภาพวิดีโอเนี่ย น้องเราจะ shine มาก
ๆชนะสิ เพราะทีมโทนี่มีทั้ง mentor มีทั้ง mentor assistant look man
เชิญทีมโทนี่ครับ
แคมเปญที่แล้วอ่ะอยากลองวิธีการที่ให้ทุกคนได้ลองทำแต่รอบนี้เรารู้สึกว่าเราต้องการงาน4 take เนี่ยเราไม่สามารถที่จะให้เขาได้ลอง เราขอใช้สัญชาตญาณของเราอีกครั้งหนึ่งในการเลือกคนที่จะมาทำนี้
พี่โทนี่ก็เลือกที่ให้ซ้อมก็คือมีวิลเลียม มีเรียตะ แล้วก็แบงค์
ในนี้พยายามถ่ายจริงใช้จริง ถ้าต้องสลับกล้องไปข้างหน้าสลับกล้องไปข้างหน้า
12 นาทีผ่านไปนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายสัก take ครับ
โอเคเรียตา understand?
Yes, I understand.
โอเค
เข้าใจเข้าใจ
เรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างสนุก แต่พอถ่ายจริงอ่ะมันจะมีความยากอยู่เยอะมาก
แล้วก็จะมีน้องๆจาก The Face All Star มา 3 คนมีน้องทราย น้องปริม แล้วก็น้องฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย ผมถ่ายรูปให้คุณนะ เดี๋ยวไปแลกไลน์กัน ไปไปตรงนู้นตรงนู้น
ตอนเราทำเราต้องมีจินตนาการว่าเราตามหาผู้หญิงคนนี้ เราแบบเฮ้ยอยากจะเซลฟี่กับเขาเราชอบเขาเราตกหลุมรักเขาอะไรอย่างเงี้ย
ดีมองถูกต้อง ไม่เป็นไร เออ nice be nice
เพิ่งเคยเห็นโทนี่มากำกับการแสดงแปลกใจเก่งกว่าที่คิดเยอะนะ
เฮ้ย เอาถังกลับด้วย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เดี๋ยวรอรูปจากผมเลยแลกไลน์กัน เฮ้ย เอาดิเว้ย อยู่ตรงนี้แล้วต้องเข้าแล้วล่ะ
ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
เออ โอ้ยมีดอกไม้มาให้ด้วย ถ่ายรูปกันดีกว่า เอาเพื่อนเข้ามาได้ไงอ่ะ
ตอนสุดท้ายแบงค์ไม่ได้สนใจผู้หญิง
เขาต้องมี feeling ที่แบบ happy กว่านี้ มันไม่มี peak จริง ๆ ตอนจบอะมันต้อง peak กว่านี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วต้องพูด tagline ของหัวเว่ยให้ดี
หัวเว่ยโนว่า3i ถ่ายอะไรก็สวย
ชอบเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ
20 นาทีแล้วนะครับ
Already?
เอาเลยเอาเลย stand by เลยครับ
อ้าวปั๊บหนึ่งปั๊บหนึ่งเออ Yeah. Okay. Oh, you handsome. Okay.
โอเค
เนี่ยมันไม่สนใจผู้หญิงเลยจังหวะมันนี่เป็นแบบมันไม่เลียวไงด้วยแต่ในความคิดของหมูหยองคิดว่าดู comedy เกินไป
หนึ่งสองสาม
ได้อยู่
Thank you.
ได้ทุกคน
เขาดูสนุกกับการถ่ายรูปจนลืมสาว
เกินไปนิดนึง ลืมจุดประสงค์
คือ acting มาเป็นดูประดิษฐ์อะคือมัน acting มันดูไม่ real ดูไม่ธรรมชาติ
なんかその本番になってちょっと言葉ができないのが
อยากเห็นช็อตนี้แหละที่เขาพูด รอดูเนี่ยแหละทั้งเรื่อง
หัวเว่ยโนบาซัมไอ ถ่ายอะไรก็สวย
ไอ้ปากไหนผมไม่รู้
เรียวตาเป็นคนน่ารักถึงแม้ว่าตอบโจทย์กับแคมเปญนี้ไม่ตรงเท่าไหร่นักแต่ว่าเรียวตาเป็นสีสันที่แบบว่า ดูหน้าหมอดูแล้วก็เพลินดีอะค่ะ
ผ่านไปแล้ว26 นาทีนะครับ
หลังจากนั้นเราก็เลยให้แบงค์ได้ทำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ brief เพิ่มนิดหน่อย ดีมากดีมากแบงค์ดีมาก อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ดีมอง
อุ้ยดี
ถูกต้อง ดีมากดีมากวะ
feeling ดีนะ
เฮ้ยเขาทักกลับปะเขาทักกลับปะ เฮ้ย เฮ้ยผมถ่ายรูปให้คุณนะเดี๋ยวไปแลกไลน์กัน ไปต่อได้แน่นอนคนนี้
ชอบโทนี่นะคะเขาแบบดูมีความสุขกับการทำงานครั้งนี้มากๆเลยค่ะแล้วก็ออกมาได้ดีกว่าที่พลอยคิดเยอะเลยเก่งมาก
ต้องเจออยู่วะเอ้ยอยู่ไหนวะ
เขินนะเจอปริมอ่ะคือผมว่าชอบปริมมานานแล้วแล้วก็แบบได้มาทำเป็นเหมือนจีบปริมก็ ค่อนข้างเหมือนชีวิตจริงนิดนึง
ดีดีดีมากดีมากดีมากเฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินมาขายของนิดนึง สิ่งนี้ที่เราเป็นห่วงมากที่สุด ในการทำการแสดงของน้องๆ
หัวเว่ยโนวา 3i ถ่ายอะไรก็สวย
แบงค์เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะก็ถือว่าเป็น step ก้าวหน้าไม่ได้ถอยหลังให้กับทีมโทนี่
จริงๆเราชอบตั้งแต่ take แรกแล้วที่แบงค์ทำทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนหมด
เหลืออีก7 นาทีนะครับ แล้วมันก็ได้ทำเป็นคนสุดท้ายครับของกลุ่มใน4คนก็ happy ที่ทำเพราะก็รู้สึกพยายามดึง inner ออกมาตลอด
วิลเลียมธรรมชาติของตัวเองเลย
วิลเลียมน่าจะยากอยู่เขาก็อีกคนหนึ่งที่ inner น้อย
คือเรื่องราวจริงๆอ่ะน่าจะเหมาะกับวิลเลียมมากเลยนะเจอสาวจีบสาวเพราะว่าวิลเลียมเนี่ยมีความ charming มีความแบบสาวน่าจะติดเยอะอะไรเงี้ย รออะไรอ่ะ
คิดเลยอะว่าเราอยู่ในเรื่องนั้นจริงๆคิดว่าเราเจอผู้หญิงคนนี้ที่เราชอบเราตอนที่เราเห็นเขานั่งเรือเราก็อยากจะตามเขาไป
การแสดงของวิลเลียมเนี่ยไม่เลวเลยนะแต่ว่าเขาหน้าเขาจะมีความแข็งอยู่อะไรเงี้ยบางทีสีหน้าการแสดงมันเลยไม่ส่งกับพลังของเขาอะ
อาจจะเป็นการที่เราอยู่ในสังคมแบบฮิปฮอปอยู่แต่กับคอมแต่ว่าก็รู้สึกว่าแคมเปญนี้ก็สามารถวิลเลียมก็น่าจะดึง รอยยิ้มนี้ออกมาใช้ได้ หัวเว่ย Nova 3i ถ่ายอะไรก็สวย
สงสารวิลเลียมอะ พูด tagline ทำไมไม่ยกโทรศัพท์
ทำได้ดีอยู่นะครับแต่แค่ไอ้มือถือตอนท้ายถ้าชูขึ้นมาก็น่าจะได้ perfect ครับ
ในวันนี้ต้องบอกว่าวิลเลียมยังไม่ shine ออกมาให้เราเห็นได้ขนาดนั้น
ครบ4 take แล้วนะครับสำหรับทีมโทนี่
อยู่กองถ่ายเนี่ยไม่เห็นโดมและไม่เห็นเบสเลย เขาไปไหนเหรอ
มีคนที่แข็งแรงที่นี้ มีคนอันนี้ก็แข็งแรงจนนานขั้นผมทำไม่ได้ มีคนอื่นทำได้
โย่ในการถ่ายทำเรายังต้องรอเรือจอด ถ้าทุกคนไม่ได้ทำอะไรแต่ทุกคนช่วย support วันนี้รอดูผลได้แน่นอน เพราะว่าพรุ่งนี้พวกเรามอนเตอร์ชนะแน่นอนเว้ย
ทีมเราเฟี้ยวเงาะมากเลย